สวัสดีค่ะ วันนี้ณาจะมาเล่าเรื่องสุนัขแสนรู้ค่ะ สมัยที่ณาเรียนอยู่ชั้นประถมปีที่ 3 ปีพ.ศ. 2524 ที่บ้านพี่สาวได้เลี้ยงสุนัขตัวหนึ่งค่ะ ชื่อนวล สีขนขาวนวลค่ะ นวลชอบกินข้าวผสมน้ำข้าวค่ะ สมัยก่อนหุงข้าวต้องรินน้ำข้าว และเก็บไว้ให้นวลค่ะ บางครั้ง ณาก็กินน้ำข้าว ใส่เกลือนิดหน่อย รสชาติกลมกล่อมอร่อยค่ะ นวลเป็นสุนัขตัวผู้ โรงเรียนที่ณาไปเรียนอยู่ไกลมากค่ะ ต้องเดินประมาณ 2 กิโลเมตรค่ะ ณาต้องตื่นตี 4 ทำงานบ้านธุระส่วนตัวเสร็จ เดินไปโรงเรียนตั้งแต่ 6 โมงเช้าค่ะ พร้อมหลานคนเล็กและนวลถึงโรงเรียนประมาณเกือบ 8 นาฬิกา ใกล้เข้าแถวเคารพธงชาติค่ะ นวลถึงโรงเรียนก็เดินเล่นใต้ถุนโรงเรียน และรออยู่บริเวณโรงเรียน รอจนกว่าจะเย็น 16:30 น.ค่ะ ได้เวลาเลิกเรียนกลับบ้าน นวลก็เดินกลับมาด้วยค่ะ เป็นอย่างนี้ทุกวัน จนถึงช่วงเรียนชั้นประถมปีที่ 4 ณาได้รู้ถึงความแสนรู้ของนวลค่ะ พี่สาวปลูกข้าวโพดไว้ ถึงเวลาที่ข้าวโพดแห้ง ได้เวลาเก็บข้าวโพด นวลจะเข้าป่าข้าวโพด ล้มต้นข้าวโพด ปอกเปลือก หักคาบกลับมาบ้านค่ะ พอถึงบ้านเห็นมีไก่ นวลก็จะโกยหลุม ฝังข้าวโพด ใช้จมูกดุดดินถมไว้ค่ะ พี่สาวต้องมาคอยเก็บอยู่บ่อยๆ นวลชอบกินน้อยหน่าสุกค่ะ หน้าน้อยหน่า นวลจะเดินไปหาตามต้นน้อยหน่า ณาสังเกตเห็น นวลจะใช้จมูกดมกลิ่น ถ้าน้อยหน่าสุกไม่สูงเกินไป นวลจะคาบมากินเลยค่ะ นวลชอบกินมะละกอ ณามองต้นมะละกอเห็นมะละกอสุก ณาจะปีนต้นมะละกอ เก็บลงมาทีละลูก 2-3 ลูก ณาจะผ่าและตักเม็ดออก ให้นวล1ลูก นวลกินมะละกอสุกหมดเลยค่ะ เหลือแค่เปลือกค่ะ นวลกินเก่งมากค่ะ หน้ามะม่วง มะม่วงสุกหล่น นวลเห็นก็จะคาบมากินค่ะ กินหลายลูกจนท้องกางเลยค่ะ นวลกินมะม่วงคายเม็ดมะม่วงด้วยค่ะ ถ้าอากาศร้อนๆ นวลเจอบ่อน้ำ นวลจะกระโดดลงบ่อ ว่ายน้ำไปมาหลายรอบค่ะ เคยมีครั้งหนึ่ง ณาไปเล่นน้ำในลำธาร ว่ายน้ำ นวลก็มาว่ายน้ำเล่นด้วยค่ะ ถ้าเจองูนวลก็จะกัดงู พอถึงหน้าที่พี่สาวปลูกข้าวโพดไว้ ไม่ทราบว่านวลรู้ได้ยังไงค่ะ ว่าข้าวโพดกินได้แล้ว นวลเข้าป่าหักข้าวโพดมาให้ค่ะ หักมาทั้งเปลือก พอนาแกะดูข้าวโพดก็พอย่างพอดีค่ะ นาก็เลยย่างข้าวโพดให้นวล นวลก็กินข้าวโพดหมดนะคะ นาสังเกตดู เห็นนวลเข้าไปในป่าข้าวโพดลึกมากค่ะ กว่าจะหักต้นข้าวโพดลง และคาบออกมา หักมาได้ 2-3 ฝักค่ะ นวลกินข้าวโพด ข้าวโพดอ่อนนวลก็ไม่หักมานะคะ หักแต่ข้าวโพดที่พอกินนะคะ เป็นอย่างนี้บ่อยๆค่ะ มีอยู่ครั้งหนึ่ง ช่วงปิดเทอม นาเห็นนวลคาบกล้วยสุกมาค่ะ นาก็เลยลองถามนวล นาก็พูดกับนวลว่า นวลไปเอากล้วยมาจากไหน นวลเดินนำหน้าไปที่ต้นกล้วยค่ะ มีใบกล้วยแห้งปกคลุมไว้มิดชิด ถ้าคนเดินผ่าน ไม่แหวกดู จะไม่เห็นเลยค่ะ นาแหวกใบกล้วยออกดู รู้สึกดีใจมากค่ะ กล้วยเครือใหญ่มาก สุกทั้งเครือเลยค่ะ นาเลยตัดกล้วยนำกลับมาบ้าน แบ่งให้นวล1หวีค่ะ นวลกินกล้วยเก่ง กินหลายลูกเลยค่ะ เปิดเทอม นวลจะเดินไปโรงเรียนเป็นเพื่อนทุกวันค่ะ รอจนกระทั่งเย็นก็กลับมาพร้อมกัน เป็นอย่างนี้ทุกวันเรื่อยมาจนถึงชั้นประถมปีที่5ค่ะ นวลได้หายไปหลายวัน นาก็ตามหาแต่ไม่เจอค่ะ เวลาผ่านไปนานหลายอาทิตย์ คิดถึงนวลมากค่ะ แต่ก็ไม่เจอ มาพบอีกครั้งค่ะ เป็นโครงกระดูก สุนัขนอนตายอยู่บนแผ่นหิน ในป่า นาน้ำตาไหลเลยค่ะ ร้องไห้ค่ะ เสียใจค่ะ คิดว่าต้องเป็นนวลค่ะ ไม่ทราบเหมือนกันค่ะว่าเป็นอะไรตาย เรื่องสุนัขแสนรู้ก็ได้จบแล้วค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ